สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ นี่คือช่วงเวลาดีๆ กับเรื่องราวของ ไอ ที นะครับ วันนี้ช่องของดีเจต่ายผู้ชายสาย ไอ ที ก็ได้นำเรื่องราวที่ทุกๆท่านรอคอยกันมานำเสนอนั่นก็คือเรื่องราวของ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชัน ยี่สิบสี่ เอช สอง มาแล้วนะครับผม มาแล้วแต่ว่ามันมีข้อแตกต่างอย่างไรกับเวอร์ชันเก่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะติดตามกันเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามก็รบกวนฝากด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับดีเจต่าย แล้วก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารก่อนใครเลยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว ดังทียังไม่พร้อม <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ต้องขออภัยอีกแล้วนะครับ ที่ไม่สามารถนำภาพมาให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ไม่ได้บันทึกเป็นวิดีโอภาพนะครับ มีแต่เสียงมาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังคงจะยังไม่ว่ากันนะครับ หรือว่าแอบว่าไปแล้วก็ไม่รู้แหละ <laughs> เอาเป็นว่าฟังเสียงเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ ใครที่สายตาปกติก็ลองหลับตาฟังดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฟังไม่รู้เรื่องก็สคิปไปก็ได้ <laughs> นะครับผม ก็คิดว่าน่าจะฟังรู้เรื่องแหละ เพราะว่าผมก็อธิบายโดยละเอียดนะครับผมก็ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชัน ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
Windows 11 twenty-four H สอง มาแล้ว Microsoft ประกาศปล่อยอัปเดต Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง ถือเป็นอัปเดตใหญ่ของปีนี้ เนื่องจากในยุคปัจจุบันจักรวาล Microsoft ถูกแบ่งชนชั้นเรียบร้อย คือชนชั้นสูง Copilot พี ซี และชนชั้นรากหญ้า พี ซี ทั่วไปชุดฟีเจอร์ใหม่ของ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง จึงไม่เท่ากัน ถ้าอยากเลื่อนฐานะก็ใช้เงินแก้ปัญหาซื้อ พี ซี ใหม่ ชนชั้นสูง Copilot พี ซี จะได้ฟีเจอร์ Exclusive ห้า ประการ ดังนี้ Recall Click to Do Windows Search ใช้ เอ ไอ ช่วยค้นหารูป Photo เพิ่ม Super Resolution ใช้ เอ็น พี ยู ช่วยขยายภาพ Microsoft Paint เพิ่ม Generative Fill and Erase แต่งภาพด้วย เอ ไอ ฟีเจอร์เหล่านี้จะทยอยปล่อยอย่างช้าๆ และแต่ละฟีเจอร์จะมาไม่พร้อมกัน ส่วนชาวบ้านทั่วไปจะได้ฟีเจอร์ใหม่ดังนี้ รองรับ Wi-Fi เจ็ด แชร์ Wi-Fi ให้เพื่อนผ่านการสแกน คิว อาร์ ได้ อุปกรณ์ช่วยฟัง Assistive Hearing Devices รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth แอล อี Audio File Explorer ปรับปรุงเมนูคลิกขวา ลากไฟล์ไปยังเมนู Breadcrumbs แสดงลำดับชั้นโฟลเดอร์ได้ สร้างไฟล์ เจ็ดสิบ และถ่ายได้แล้ว Power Mode ปรับปรุงใหม่ Sudo for Windows Lock Screen แสดงข้อมูลเพิ่มเติมเช่นผลกีฬาสภาพจราจรข่าวการเงิน ที่มา Microsoft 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 Support
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของ ไอ ที ที่ ดี เจ ดีเจต่ายแม่ นำมาฝากกันดูซิพูดผิดพูดถูกเลยนะครับคงจะถูกใจ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่ ติดตามช่องของ ดีเจต่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแท็บ To Read นะครับทางหนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วก็กลุ่ม ไอ ที ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือแพลตฟอร์ม ไลน์ นะครับ รวมทั้ง มิดดี ดอท คอม ด้วยนะครับไทยบายอีกหลายๆกลุ่มที่เกี่ยวกับ ไอ ที นะครับก็คงจะ คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงกันเป็นที่อย่างดีแล้วนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับยังไม่ได้ติดตามก็เข้าไป search ได้ที่ช่อง YouTube นะครับ search คำว่า ดีเจต่ายผู้ชายสาย ไอ ที นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดสมัครแล้วก็ Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปที่ชอบชอบด้วยนะครับคลิปไหนไม่ชอบก็ ผ่านๆไป <laughs> นะครับ ส่วนใครที่ฟังในแถบทูริสอยู่แล้วนะครับต้องการให้กำลังใจในคลิปต่างๆก็สามารถ เข้าไปให้กำลังใจกันได้โดยกดให้คะแนนนะครับ จะมีเกณฑ์ให้คะแนนอยู่ในนั้นด้วยนะครับว่าให้เท่าไหร่อยากให้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ชอบเท่าไหร่ก็ให้ตามความชอบแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะครับผม ส่วนคนสายตาปกติก็คงจะต้องหลับตาฟังเหมือนกับเพื่อนๆ ที่มองไม่เห็นเหมือนผมนั่นแหละนะครับผม <laughs> เพราะว่าไม่ได้นำภาพมาลงด้วยนะครับ วันนี้มีสิ่งใดผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆครั้งถ้ามีเวลาว่างๆครับ สำหรับวันนี้ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สำเร็จแล้วปุ่มหยุด